สื่อนะครับ แต่ทำให้สัญญาณหลายๆอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นการระบุว่าที่ผ่านมานั้น คิมนั้นป่วย จริงหรือไม่นะครับ สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นวันคล้าย วัน เกิดนะครับถ้าใช้ภาษาแบบ ปกติก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวัน ชาตกาลของคิมคิมยุงซองนะครับเป็นอดีตผู้ ที่ก่อตั้ง เกาหลีเหนือครับคิมอิลซุงนะครับ ประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีเหนือนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกำลังเข้ามากันนะครับสวัสดีน้องเนิร์ส สวัสดีพี่ตุ้ยพระดอนนะครับสวัสดีคุณอเล็กซ่าสวัสดีคุณบัณฑิตนะครับ ก็นี่ฮะตามหัวข้อเลยนะครับ สวัสดีคุณซารีฮะมิงคุณเกสนะครับสวัสดีคุณอนัคเดชทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่อิทธิวัฒน์ อู่ จี ที Auto สวัสดีคุณดิศสอน พี่ปิยธิดานะครับสวัสดีพี่โอนะครับพี่สมคิดจันอิ่มคุณทรายช้อปปิ้งนะครับ สวัสดี คุณ ลินเซจิราจิราในการอ่านพี่ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะโอเค เออเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสวัสดีพี่เกิดผลด้วยนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ คิมจองอึนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มปรากฏตั้งแต่เมื่อช่วงสัก เดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่เริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ของคิมจองอึนนะฮะ เขาเป็นที่ทราบกันดีเป็นที่ทราบกันดีว่าคิมนั้นสูบบุหรี่จัดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างทานเยอะ รูปร่างที่ค่อนข้างอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับทำให้ ทางการของเกาหลีเหนือจริงๆเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ มาเป็นระยะ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงหลังปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยก่อนที่จะมีช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ทางเกาหลีเหนือเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่ง ตามรายงานเนี่ยนะครับเกาหลีเหนือถ้ายืนยันโดยยึด ยึดของเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการซึ่งสื่อตะวันตกหรือว่าสื่อต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่เชื่อมั่นในการรายงานตัวเลขของทางเกาหลีเหนือนะครับก็คือเรื่องของการที่ปราศจาก ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้จะมีรายงานออกมาเป็นระยะระยะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องมาถึงช่วงเดือนมีนาคมต่อเนื่องมาถึงช่วงเดือนเมษายนนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเนี่ยไปติดโควิด สิบเก้า หรือว่าถูกต้องสงสัยว่าอาจติดโควิด สิบเก้า และก็ถูกยิงเป้าแบบนั้นเลยนะฮะสื่อต่างชาติเนี่ยรายงานเรื่องนี้ออกมาเป็นระยะระยะเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวเลขถ้ายืนยันและก็ยึดจากทางการของเกาหลีเหนือจริงๆเนี่ย ก็เขาทางการก็ยืนยันว่าไม่มีผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มากันพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า จริงๆปัญหาเรื่องของสุขภาพของ คิมจองอึนเนี่ย ถูกพูดถึงมาในในในระยะใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเขานั้นค่อนข้าง มีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงมากนักแล้วที่ผ่านมาเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับมีการวิเคราะห์กันจากทางด้านของฝ่ายความมั่นคงหรือว่ามีการวิเคราะห์กันจากทางด้านของฝ่าย สื่อต่างประเทศต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะนำเสนออยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วว่าคิมเนี่ย มีภาวะสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรง เป็นคนที่สูบบุหรี่จัด นะครับแล้วก็รับประทานอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยเราก็จะเห็นจากการที่รูปร่างของเขาเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างท้วมนะครับแล้วก็ส่วนสูงนั้นหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับ มีรายงานเรื่องของสุขภาพมาเป็นระยะระยะ ทีนี้ถามว่าการหายจากการปรากฏตัวไปของคิมจองอึนเนี่ยนะฮะ เริ่มต้นจากจุดไหน ว่ากันว่านะครับสื่อต่างชาตินั้นเริ่มรายงานแล้วว่า ถ้าย้อนกลับไปสักช่วงสองสัปดาห์เศษ มีการประชุมสภานะครับของ ทางพรรคแรงงานของเกาหลีเหนือ คือที่เกาหลีเหนือเนี่ย จริงๆก็คือพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าที่นั่นจะไม่เรียกที่เกาหลีเหนือจะจะจะเรียกว่าเป็นพรรคแรงงานพรรคคนงานพรรคแรงงานแบบนั้นนะครับ มีการประชุมในช่วงสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนช่วง ช่วงสงกรานต์ของไทยเราก่อนหน้าวันที่สิบสองในช่วงนั้นนะครับ เป็นภาพปรากฏสุดท้ายที่แม้กระทั่งสื่อของเกาหลีใต้ก็รายงานข่าวของคิมจองอึนอยู่ในช่วงนั้นนะฮะ ปรากฏว่าพอล่วงเข้าสู่ช่วง วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับอย่างที่ผมบอกไป ล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณวันที่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยนะฮะ ก่อนจะเข้าสู่วันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ยนะครับ มีภาพปรากฏที่ คิมจองอึนเนี่ย ไป เข้าร่วมประชุม วันที่สิบเอ็ด เมษายนนะครับมีภาพปรากฏว่าคิมจองอึนนะครับ ร่วมการประชุมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาล ทางการ ทางสภาและก็รวมถึงทาง ฝ่ายความมั่นคงของพรรคแรงงานนะครับ เมื่อช่วงวันที่สิบเอ็ดเมษายน แล้วก็ว่ากันว่าภาพภาพนั้นเนี่ยนะครับพอดีผมหาภาพภาพนี้ไม่ได้นะฮะ ภาพภาพนั้นเนี่ยสื่อตะวันตกนั้นรายงานแล้วก็รวมถึงเป็นภาพสุดท้ายที่ว่ากันว่าก่อนจะเข้าถึงช่วงวันที่ สิบสองเมษายนเนี่ยนะฮะเป็นภาพสุดท้ายที่ปรากฏผ่านสื่อ ที่คิมนั่งหัวโต๊ะ แล้วก็มีการประชุมกันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลของเกาหลีเหนือเนี่ยฮะ ว่ากันว่านั่นนะเป็นภาพของภาพสุดท้ายหลังจากวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยจนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ย สองสัปดาห์เสร็จเต็มๆนะครับ สิบเอ็ดเมษายนถึงวันที่ยี่สิบหกนั้นสิบห้าวันเต็มที่ไม่ปรากฏข่าวคราวไม่ปรากฏภาพผ่านสื่อของทางการเกาหลีเหนือที่รายงานเรื่องของคิมจองอึนออกมาอีกเลยนะฮะ หลังจากวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยนะครับ ล่วงเข้ามาสู่วันที่สิบสองเมษายน พอช่วงวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีรายงานนะครับจากทางสื่อของเกาหลีใต้ มีรายงานของสื่อของเกาหลีใต้นะครับว่า เริ่มต้นจากเว็บไซต์ Daily เอ็น เค ในเกาหลีใต้นะครับ เริ่มต้นรายงานว่าคิมจองอึนเนี่ย เพิ่งผ่านพ้นการผ่าตัด หัวใจ และก็หลอดเลือด เมื่อ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา เมื่อ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ เป็นการรายงานของทาง Daily เอ็น เค ในเกาหลีใต้นะฮะ ว่าทางคิมจองอึนเนี่ย เข้าสู่การ ผ่าตัดเกี่ยวกับหัวใจและก็หลอดเลือดหัวใจเมื่อ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา อันนี้เป็นเว็บไซต์ Daily เอ็น เค ในเกาหลีใต้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเมื่อล่วงเข้าสู่วันที่ สิบห้า เมษายนนะ ล่วงเข้าสู่วันที่ สิบห้า เมษายนอย่างที่ผมบอกไป สิบห้า เมษายนเนี่ยคนเนี่ยเฝ้าจับตากัน สิบห้า เมษายนนะครับ ตอนนั้นผู้คนนั้นเฝ้าจับตากันทั่วโลกนะว่า ช่วงที่คิมจองอึนนั้นหายไปแล้วไม่ปรากฏตัวผ่านสื่อเลย ทั้งสื่อกระแสหลักและก็สื่อกระแสรองรวมถึงสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยนะครับ คือช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน ทำไมวันที่ สิบห้า เมษายนถึงเป็นวันที่สำคัญนะฮะ เพราะวันนั้นเนี่ยนะครับตามปกติที่เกาหลีเหนือเนี่ย ประชาชนชาวเกาหลีเหนือทางการเกาหลีเหนือนะครับพรรค แรงงานพรรคคนงานของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็คือพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะจะมีการจัดพิธีรำลึกครบรอบวันคล้ายวันเกิด สิบห้า เมษายนนะครับของคิมอิลซุงครับ คิมอิลซุงก็คือเป็นบิดาของเกาหลีเหนือเป็นผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ เป็นผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เกาหลีเหนือเนี่ยเป็นอิสระจากญี่ปุ่นและญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตอนช่วงนู้นเลยเนี่ยนะฮะ คนที่เป็นจุดเริ่มต้นของเกาหลีเหนือคือคิมอิลซุงนะครับเป็นบิดาของเป็นบิดาของเกาหลีเหนือแล้วคิมอิลซุงเนี่ย ก็เป็นคุณปู่ของคิมจองอึน คิมจองอึนเนี่ยวัยสามสิบเจ็ดปีตอนนี้ย่างสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ เป็นหลานของคิมอิลซุง ซึ่งคิมอิลซุงนั้นคือบิดาของเกาหลีเหนือหรือเป็นผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือนั่นเอง นี่นะฮะนี่นะฮะดังนั้นเนี่ยวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนั่นนั่นแหละครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุด ที่สื่อตะวันตกสื่อต่างชาตินะครับโดยเฉพาะรอยเตอร์สเองก็ดีหรือว่า ซี เอ็น เอ็น ก็ตามทีหรือกระทั่ง สื่อหลายๆสำนักของทางเกาหลีใต้ก็ตามทีเนี่ยนะครับเริ่มตั้งข้อสังเกต ของการที่การหายไปของคิมจองอึนนับจากนั้นนะครับทีนี้หลังจากที่มีรายงานต่อเนื่องวันที่สิบสองเมษายนที่ทางหลายสำนักข่าวยืนยัน มีการรายงานเนี่ยนะครับอ้างแหล่งข่าวจากเกาหลีเหนือเนี่ยนะฮะบอกว่า คิมจองอึนนั้นน่าจะเข้ารับการผ่าตัดหัวใจบายพาสหัวใจ และก็รวมถึงเรื่องของหลอดเลือดพอสิบห้าเมษายนเนี่ยนะครับปรากฏว่าคิมนั้นไม่ปรากฏตัวในวันครบรอบการฉลองวันคล้ายวันเกิด ของ อดีตผู้ก่อตั้ง เกาหลีเหนือนะครับสิบห้าเมษายนเนี่ย สองจุดตรงนี้นั่นแหละครับนี่ฮะโดยเฉพาะสิบห้าเมษายนเนี่ยวันเกิดของคิมอิลซุงเนี่ยนะฮะ ทำให้เกิดกระแสข่าวลืออย่างหนัก มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนะครับ Daily เอ็น เค เว็บไซต์ข่าวของเกาหลีใต้เนี่ย รายงานอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอ้างอิงแหล่งข่าวจากเกาหลีเหนือที่ เขาใช้คำว่าไม่อาจเปิดเผยชื่อหลายราย บอกว่าให้ข่าวว่าคิมเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อสิบสองเมษายนอีกครั้งหนึ่ง คือเป็นรายงานย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเข้ารับการผ่าตัดเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นจุดหลักเป็นจุดสำคัญมากๆที่ที่ทำให้ผู้คนนั้น ที่จะเฝ้าตั้งคำถามว่าการหายไปของคิมจองอึนนั้นอยู่ที่จุดไหนอย่างไร นี่นะครับยังไม่เพียงแค่นี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน หลังจากนั้นนะครับ พอกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย Daily เอ็น เค ของเกาหลีใต้นะครับเว็บไซต์ข่าวเกาหลีใต้เนี่ย มีการปรับ มีการปรับ การรายงานเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะ โดยย้อนกลับไปให้ข้อมูลว่าคิมเนี่ย มีสุขภาพย่ำแย่ลง ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อช่วงต้นว่าคิมนั้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่สูบบุหรี่จัด น้ำหนักตัวนั้นเกินมาตรฐาน แล้วก็ทำงานหนักเกินไป นี่ฮะ Daily เอ็น เค เนี่ยถือว่ามีสำนักงานในกรุงโซลของเกาหลีใต้นะครับยืนยันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ช่วงตอนช่วงกลางเมษายนที่ผ่านมานะครับคิมเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่อยู่ที่ทางตอนเหนือของกรุงเปียงยาง ซึ่งก็คือเมืองหลวงของเกาหลีเหนือ ในช่วงนั้นนะครับช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนับถอยหลังไปจากเมื่อวันที่สิบสองเมษายนที่ทางสำนักข่าวได้รายงานครั้งหนึ่งว่าคิมจองอึนนั้นเข้ารับการรักษาผ่าตัดหัวใจบายพาส แบบนี้นะครับแล้วยังไม่พอนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ ช่วงเมื่อเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เนี่ยนะครับรายงานอ้างอิงจากเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งฝ่ายความมั่นคงนะครับโดยไม่ประสงค์ออกนามบอกว่า สหรัฐกำลังติดตามตรวจสอบข่าวกรองนะครับว่าคิมเนี่ยกำลังป่วยหนักหลังเข้ารับการผ่าตัด ปรากฏว่าผมไล่เรียงไทม์ไลน์นะครับปรากฏว่าหลังจากที่ ซี เอ็น เอ็น รายงานเรื่องนี้ไปเนี่ยนะฮะ ซี เอ็น เอ็น รายงานเรื่องนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งนะครับที่ทางด้านของ ผู้นำสหรัฐ นะครับผู้นำสหรัฐนะครับก็หมายถึงทรัมป์เนี่ยนะฮะ หลังจากที่ ซี เอ็น เอ็น รายงาน ปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยออกมาเถียงแทน แล้วก็ออกมายืนยัน ในฐานะที่ ตัวเองเนี่ย ใช้คำว่าเป็นมิตรสหาย มีความสัมพันธ์อันดี กับทางด้านของ คิมจองอึน อย่างที่ภาพปรากฏที่เราเห็นกันมาในช่วง ระยะเวลาช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับทรัมป์เนี่ยค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่เป็นอันดีกันกับทางคิมจองอึนนะครับในความคิดของเขาเองเนี่ยนะครับทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ว่า ตำหนิไปยัง ซี เอ็น เอ็น เลยนะฮะ ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ตำหนิไปยัง ซี เอ็น เอ็น นะครับว่าเป็นการรายงานข่าวเท็จ ใช้คำนี้เลยนะครับทรัมป์บอกว่า ซี เอ็น เอ็น เนี่ยรายงานข่าวเท็จแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งนะครับที่ผู้สื่อข่าว พยายามจะสอบถามทรัมป์แล้วว่าคุณคิดอย่างไร แล้วถ้าคุณอ้างอิงว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเนี่ยสนิทกับคิมจองอึนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตลอดสามช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่นะครับทรัมป์เนี่ยเจอกับคิมถึงสามครั้งด้วยกันนะฮะทรัมป์เจอกับคิมถึงสามครั้งด้วยกันนะครับผู้สื่อข่าวถามทรัมป์กลับไปว่าถ้าแบบนั้นถ้าคิดว่า ซี เอ็น เอ็น นั้นรายงานข่าวเท็จเนี่ยทรัมป์ได้มีการติดต่อพูดคุยหรือว่าทรัมป์ทราบหรือไม่ว่าณตอนนี้เนี่ยคิมอยู่ไหน คิมอยู่ไหนนะฮะแล้วอาการของคิมนั้นเป็นอย่างไร กระทั่งคิมนั้นเข้ารับการผ่าตัดหัวใจบายพาสหรือกระทั่งการผ่าตัด หลอดเลือดจริงไหม นี่นะครับผู้สื่อข่าว ที่ทำเนียบขาวเนี่ยถามทรัมป์ไปเนี่ย แต่ทรัมป์ก็ตวาดกลับแล้วก็ตอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยทรัมป์ ไม่สามารถระบุยืนยันได้ ว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นคิมอยู่ไหน ทำให้ผู้คนเนี่ยตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าจริงๆแล้วนั้นคิมนั้นป่วยหนักจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่ป่วยหนักเนี่ยทำไมสื่อต่างๆนั้นถึงไม่ออกมารายงาน นี่นะครับนี่คือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมอยากจะเช็คที่เว็บไซต์ของสำนักข่าวต่างประเทศไปในตัวด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตั้งคำถามกันณตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยคิมอยู่ไหน สิ่งที่จะให้เพื่อนๆคุณผู้ชมดูต่อไปเนี่ยล่าสุด นี่นะครับ หลังจากที่ไม่ปรากฏตัวมาเลยเนี่ยนะฮะ ล่าสุดภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเนี่ยนะครับ มีการรายงานแบบนี้ครับว่า สำนักข่าวรอยเตอร์ อ้างอิงขออนุญาตอ้างอิงจากทางสำนักข่าว รอยเตอร์นะครับว่า หลังจากช่วงที่มีการตั้งคำถามกันเยอะมากนะครับ ว่าคิมอยู่ไหน ป่วยจริงหรือไม่ กระทั่ง ตอนนี้เนี่ย สุขภาพดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ถ้าอ้างอิงจาก ตัวของสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ย นี่คือภาพล่าสุดนะ คุณผู้ชมดูพร้อมกันนะครับนี่คือภาพล่าสุดนะครับ ที่มีการวิเคราะห์กันว่า จากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ดูนะฮะ บอกว่า โครงการสังเกตการเกาหลีเหนืออย่าง สามสิบแปด North หรือว่า สามสิบแปด North เนี่ยนะครับ มีการเผยแพร่ภาพรถไฟส่วนตัวของคิมจองอึน นี่ ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ ที่หยุดอยู่ที่สถานีความเป็นผู้นำหรือว่าสถานีท่านผู้นำนะ อยู่ที่ไหนครับอยู่ในเมืองวันซานครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอยู่ในเมืองวันซานเมืองพักผ่อนทางฝั่งชายฝั่งตะวันออกของประเทศนะครับ ท่ามกลางกระแสข่าวเกี่ยวกับสุขภาพของคิมจองอึนว่ากำลังย่ำแย่ แล้วใน เว็บไซต์ สามสิบแปด North เนี่ยยังระบุต่อเนื่องด้วยนะครับว่า ในรายงานเนี่ยบอกว่า ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ รถไฟขบวนเนี้ย จอดอยู่ที่สถานีความเป็นผู้นำที่ผมรายงานเมื่อสักครู่เนี่ยในเมืองวันซานเนี่ยนะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน เนี่ยครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ แล้วสถานีที่จอดเนี่ย สถานีความเป็นผู้นำเนี่ยสถานีท่านผู้นำเนี่ยนะฮะ มีขึ้นเฉพาะสำหรับครอบครัวของผู้นำคิมเท่านั้น ใช้สำหรับผู้นำคิมเท่านั้น โดยรถไฟ คันนี้เนี่ยขบวนนี้เนี่ยนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นรถไฟของผู้นำคิมนะ คือใช้ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นรถไฟของท่านผู้นำคิม เอ่อมีสื่อและสำนักวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยพฤติกรรมปกติของผู้นำคิมหรือว่าคิมจองอึนเนี่ยนะครับ ในการที่เขาจะเดินทาง ไปยัง เมืองต่างๆของทางเกาหลีเหนือเนี่ย นี่ยังไม่นับถึงการ เดินทางไปยังข้ามแดนไปยังต่างประเทศแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ผมคุยผู้สื่อข่าวเพื่อนผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยนะฮะ ที่อยู่ในไทยเนี่ยที่เกาะติดเรื่องของเกาหลีเหนือเนี่ย คือเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยคิมเนี่ยมักจะขึ้นเครื่องบินครับ คิมเนี่ยมักจะขึ้นเครื่องบินไป ในการเดินทางไปยังเมืองนู้นเมืองนั้นเมืองนี้ ในเกาหลีเหนือ รวมถึงแน่นอนว่าในการที่จะเดินทางไปต่างประเทศต้องเครื่องบินอยู่แล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ที่มีการรายงานเรื่องนี้โดยภาพถ่ายทางอากาศนะครับเป็นแบบ Google Map แบบนี้เนี่ยนะฮะ รายงานโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยนะครับ คนก็เลยตั้งข้อสังเกตกันวิเคราะห์กันต่อว่าปกติแล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าการที่คิมเนี่ยไม่เดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยนะครับ เป็นเพราะว่าเขาเพิ่งผ่านพ้นการผ่าตัดหัวใจ หรือเพิ่งผ่านพ้นการผ่าตัดหลอดเลือดหรือกระทั่งการทำบายพาสมาเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่แล้ว นั่นหมายถึงว่าเขาไม่สามารถจะเดินทางทางเครื่องบินหรือว่าไม่สามารถเดินทางทางอากาศแบบนั้นใช่หรือไม่ นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่ายังไม่มีรายงานความคืบหน้าใดๆออกมาเลย จากทางฝั่งของเกาหลีเหนือนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าจะสรุปภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ สื่อหลักๆอย่างสื่อต่างประเทศ อย่าง ซี เอ็น เอ็น ก็ตามที ทางฝั่งของตะวันตกเนี่ยจะรายงานบอกว่าคิมเนี่ยกลายเป็นผักแล้ว คิมนั้นกลายเป็นผักผ่านพ้นการเข้ารับการผ่าตัดหัวใจในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมากลายเป็นผักแล้วก็ไม่สามารถจะรับรู้ได้ แล้วรายงานตรงกันว่ามีการประสานขอความร่วมมือการช่วยเหลือจากทีมแพทย์ที่ส่งไปจากจีนเนี่ย เข้าไปที่เกาหลีเหนือเนี่ยฮะแต่ว่าไม่ทันนะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าทางการแพทย์ของเกาหลีเหนือเนี่ยต้องตัดสินใจจะผ่าตัด บายพาสหัวใจผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจของคิมไปก่อน แพทย์จีนเข้าไปนั้นไม่ทันนะฮะ ทำให้หลังจากนั้นอาการอาการของคิมเนี่ยทรุดไป นะครับแล้วตอนนี้ตอนนี้นอนเป็นผัก คือสมองไม่สั่งการแบบนั้นเลยอาการค่อนข้างย่ำแย่หรือกระทั่งลือหนักที่บอกว่าเสียชีวิตแล้วอันเนี้ยการรายงานจากสื่อของฝั่งตะวันตกเพียงแต่ว่าถ้าย้อนกลับมาในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย ส่วนใหญ่สื่อของฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ มีการอ้างอิงจากฝ่ายความมั่นคงในช่วงแรกๆบอกว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย น่าจะ ใช้คำว่าน่าจะคิมนั้นยังน่าจะสบายดีอยู่ คิมนั้นน่าจะสบายดีอยู่ ยกเว้นสื่อเดียวอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ย ยกเว้นสื่อเดียวที่ รายงานเรื่องนี้ว่าก็คือ Daily เอ็น เค เนี่ยที่รายงานบอกว่าเมื่อ สิบสอง เมษายนเนี่ยคิมนั้นป่วยและผ่าตัดจริงๆและก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนอ้างอิงจากสุขภาพของคิมที่ย่ำแย่มาตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วด้วยนะครับ Daily เอ็น เค เนี่ยเป็นสื่อของเกาหลีใต้สื่อหนึ่งที่รายงานไปในทางที่เดียวทิศทางเดียวกันกับสื่อของตะวันตกนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่าทีเป็นแบบนี้สื่อของฝั่งตะวันตกนั้นย้ำนักย้ำหนาเลยนะครับว่าอาการของคิมเนี่ย อ้างจากรายงานของเว็บไซต์หรือหน่วยงานที่มีการอ้างจากแหล่งข่าวความมั่นคงเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ ว่าคิมน่าจะป่วยหนักจริงๆแต่ฝั่งเกาหลีใต้ ตอนแรกเนี่ยสื่อหลักๆเนี่ยรายงานตรงกันอ้างอิงจาก ที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการ ด้านความมั่นคงเกาหลีใต้เนี่ยว่าน่าจะยังมีสุขภาพดีอยู่ ยกเว้นเฉพาะ Daily เอ็น เค ที่เผยแพร่ย้ำว่าคิมนั้นป่วยหนักเหมือนสื่อตะวันตกภาพรวมมันเป็นแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่ต้องรอนะวันนี้เนี่ย รอการยืนยันหรือว่ารอภาพที่จะปรากฏจากสื่อหลักของเกาหลีเหนือต่อไป ในอนาคตเพราะตอนนี้ตั้งแต่ที่มีการลือกันเนี่ยนะครับมันมีการจับจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งตรงที่ว่า ทุกครั้งที่มีการที่มีข่าวลือเรื่องของภาวะสุขภาพหรือว่าเรื่องของการไม่ปรากฏตัวไม่ปรากฏตัว ของคิมจองอึนเนี่ยนะ สื่อหลักๆของเกาหลีเหนือหรือว่าทางการเกาหลีเหนือทางการเกาหลีเหนือนะครับมักจะใช้การแพร่ภาพหรือว่ารายงานรีบรายงานเพื่อกลบข่าวต่างๆเพื่อกลบข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกเนี่ยว่าคิมนั้นยังปกติดีอยู่คิมไม่ได้ป่วย ปกติเนี่ยทางการเกาหลีเหนือจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อบวกกับข้อมูลว่า มีรายงานอย่างที่เห็นเนี่ยรอยเตอร์สเนี่ยรายงานนะครับภาพที่ปรากฏตาม insert ที่เห็นเนี่ยว่าเขาเนี่ยเดินทางไปยังเมืองภาคตากอากาศ ฝั่งหนึ่งของเกาหลีเหนือนะครับและไปโดยขบวนรถไฟ เป็นรถไฟเฉพาะของผู้นำคิมแบบนี้และไปจอดอยู่ที่สถานี ท่านผู้นำตรงนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสถานีเฉพาะของตระกูลคิมเนี่ยนะฮะ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เหมือนกันว่าเพิ่งอาจจะเพิ่งผ่านพ้นการผ่าตัดหัวใจมาและก็ต้องมาพักฟื้น หนึ่งไม่พักฟื้นก็พักผ่อนตากอากาศสองอย่างนั่นแหละเป็นไปได้แบบนี้เมื่อบวกกับข้อมูลของการวิเคราะห์จากผู้สื่อข่าวต่างประเทศบอกว่า เป็นไปได้ครับที่คิมปกติการจะเดินทางเนี่ยจะใช้การเดินทางผ่านเครื่องบินแต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้และใช้การเดินทางผ่านรถไฟจริงๆเนี่ย เขาอาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงหรือเพิ่งผ่านพ้นการผ่าตัดจริงๆทำให้ไม่สามารถจะเดินทางโดยเครื่องบินได้ นี่นะครับนี่จึงเป็นภาพรวมที่ผมย้อนไทม์ไลน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคิมจองอึนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาหัวใจหลักก็คือวันที่สิบห้าเมษายนที่เขาไม่เคยพลาดนะครับ ในวันเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ของเขาผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ คิมอิลซุงนี่แหละครับอันนั้นเป็นหัวใจหลักจริงๆนะตอนนี้ถามว่าต้องรอนั้นรออะไรนะครับผมขออนุญาตดูล่าสุดเนี่ย อันนี้ขออนุญาตเช็คล่าสุดนะครับซึ่ง ขออนุญาตอ้างอิง ล่าสุดของ อดีตเจ้านายของผมนะครับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับซึ่ง ได้โพสต์ใน Twitter นะครับรวมถึงขออนุญาตนะครับขออนุญาตเป็น อ้างอิงจากคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับ อดีตเจ้านายจริงๆก็ยังเป็นเจ้านายในใจตลอดกาลนี่แหละนะครับคุณสุทธิชัยโพสต์ล่าสุดบอกว่าประธานกรรมาธิการความสัมพันธ์รวมชาติเกาหลีใต้บอกว่าคิมจองอึนอยู่ในภาวะวิกฤตนะฮะ รวมถึง แอนไฟฟิลนักนักเขียนประวัตินักเขียนประวัติของคิมนั้นบอกว่าข่าวลือท่านผู้นำเป็นอะไรหรือเปล่าก็เริ่มกระฉ่อนในเปียงยาง คือหมายถึงเมืองหลวงของเกาหลีเหนือนะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีการพูดกันถึงเรื่องนี้อย่างหนาหูขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับขณะที่จีนยังคงเงียบกริบคณะแพทย์ที่ส่งไปช่วยคงรายงานผู้นำจีนเรียบร้อย คือมีการประสานความร่วมมือจากจีนไปช่วยเหลือจริงๆนะฮะ แล้วแล้วก็คงกลับไปรายงานสีจิ้นผิงเนี่ยเรียบร้อยแล้วถึงภาวะสุขภาพของ ผู้นำคิมจองอึนนั่นเอง เดี๋ยวรอพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องตามต่อก็คือว่าขบวนรถไฟที่เพื่อนๆคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย ที่ไปที่วันซานเนี่ยเมืองพักตากอากาศเนี่ยไปทำไมไปเพื่อพักผ่อนหย่อนใจไปตากอากาศหนีโควิด สิบเก้า ที่มีรายงานบอกว่ามีเจ้าหน้าที่คนนึงแบบติดมาหรือเปล่า หนีโควิด สิบเก้า ไปพักผ่อนตากอากาศหรือว่าไปพักฟื้นสุขภาพร่างกายที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัดกันแน่ แบบนี้นะครับทีนี้นี่คือสิ่งที่ต้องตามต่อไปแต่ว่าผมขออนุญาตวิเคราะห์ต่อเนื่องไปอีกนิดหนึ่งนะครับ คนตั้งคำถามกันว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าคิมจองอึนนั้นไม่สามารถจะปฏิบัติ หน้าที่ต่อไปได้ กระทั่งกลายเป็นผัก หรือกระทั่ง ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่อาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆใครที่จะ ทำหน้าที่นะครับในการที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้นำเกาหลีเหนือ ต่อจากคิมจองอึนนะครับต่อจากคิมจองอึนนะฮะ มีการพูดถึง ในหลายแง่มุม แล้วก็มีการพูดถึงในหลายๆบุคคลที่ จะมาทำหน้าที่ แทน คิมจองอึนนะครับ หนึ่งในนั้นที่มีการพูดถึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นณตอนนี้เนี่ยนะครับ นี่ครับนี่ฮะ นี่ก็คือ น้องสาว นี่คือน้องสาว ของ คิมจองอึนก็คิมคือคิมยูจองนั่นเองนะครับนี่คือน้องสาวของคิมจองอึนนะครับถามว่าเธอเนี่ยเป็นใครฮะเธอก็คือน้องสาวของคิม จองอึนนั่นเองนี่คิมยูจองนะครับ เธอเนี่ยตามรายงานบอกว่าเธอนั้นค่อนข้างมีบุคลิกที่แข็งกร้าวและในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมเพื่อนๆจำได้เนี่ยฮะในช่วงที่มีการไปพบกับทรัมป์ไปพูดไปคุยกับการหารือกันการประชุมสุดยอดไปเจอกันระหว่างทรัมป์กับคิมจองอึนเนี่ย คิมยูจองที่เป็นน้องสาวเนี่ยก็มักจะปรากฏกายเคียงข้าง คิมจองอึนตลอดเวลา มักจะปรากฏกายเคียงข้างคิมจองอึนตลอดเวลานะครับ แล้วว่ากันว่าที่ผ่านมาเนี่ยสื่อต่างชาติวิเคราะห์กันแล้วก็รายงานกันบ่อยๆมากนะครับว่าคิมจองเนี่ย เป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างแข็งกร้าว มากๆแข็งกร้าวกว่าที่เราเห็นคิมจองอึนณทุกวันนี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยและก็เธอก็ไม่อยากจะเห็นภาพซะด้วยซ้ำที่คิมจองอึนเนี่ยไปพบกับทรัมป์ หรือไปพบกับผู้นำเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาที่เราเห็นภาพประวัติศาสตร์ ในการพบกันระหว่างสองเกาหลี ในการพบกันที่หมู่บ้านปันมุนจอมเขตพื้นที่ปลอดทหารระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้คงจำกันได้ใช่ไหมฮะ เธอเนี่ยมีบุคลิกที่แข็งกร้าว แล้วก็เผด็จการยิ่งซะกว่า แล้วก็โหดยิ่งกว่าแบบนั้นเสียด้วยซ้ำนะ สื่อต่างสื่อต่างชาติสื่อตะวันตกเนี่ยวิเคราะห์เรื่องนี้กันมาค่อนข้างนานมากแล้วแต่ถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าจะถ้าคิมไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อไปจริงๆเนี่ยแหละครับ ก็น่าจะเป็นน้องสาว ของตัวเขาเองนี่แหละครับ ตามรายงานบอกว่า เธอเนี่ย อายุอยู่ราวๆสามสิบปีคือข้อมูลต่างๆที่ยืนยันออกมาเนี่ยไม่เคยยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางด้านของเกาหลีเหนือเลยนะฮะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ย เป็นคอมมิวนิสต์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ย ตามสื่อที่สื่อตะวันตกสื่อต่างประเทศรายงานเนี่ย บางส่วนเป็นการคาดการณ์บางส่วนก็ถือว่าเป็นการที่เป็นการวิเคราะห์ผ่านข้อมูลผ่านเจ้าหน้าที่ของทางทางการเกาหลีใต้เสียด้วยซ้ำคิมจองน่าจะอายุประมาณสักสามสิบปีได้แล้วเธอก็น่าจะเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่แทนถ้าเกิดว่าสุดท้ายนั้นคิมจองอึนไม่สามารถทำหน้าที่ได้ต่อไป นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กับคิมจองอึนเนี่ยอย่างที่ผมบอกในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่เราก็ต้องตามกันต่อคือว่าที่เมืองวอนซานเนี่ยคิมไปทำไม คิมไปทำไมนะครับไปพักรักษาตัวจริงๆหรือว่าไปพักผ่อนไปตากอากาศกันแน่และที่ไปเนี่ย ไปตั้งแต่ก่อนช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาคือไปตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายน ที่ผ่านพ้นการเข้ารับการผ่าตัดจริงหรือไม่ เป็นแบบนี้ นี่คือความคืบหน้าที่วันสองวันนี้หรือไม่ก็ภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าวันนี้นะวันนี้อย่างที่เราพูดคุยกันมาหลายครั้งเมื่อคืนผมก็วิเคราะห์เรื่องนี้ไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเท่าที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆผู้สื่อข่าวต่างประเทศ แล้วก็ติดตามเว็บไซต์เช็คข่าวต่างประเทศเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าผิดปกติจริงๆที่ทางการเกาหลีเหนือนั้น ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาทั้งสิ้นเลย ย้ำว่านะถึงถึงวินาทีนี้เนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหว ใดๆออกมาจากฟากฝั่งของเกาหลีเหนือเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับไม่มีเลยซึ่งมันผิดปกติวิสัยอย่างมาก มันค่อนข้างผิดปกติวิสัยเป็นอย่างมาก นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้กับความคืบหน้า ผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนไปไหนนะครับ เราจะเกาะติดกันเรื่องนี้รวมถึงพรุ่งนี้เนี่ยที่หน้าจอข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ย ผมน่าจะได้เกาะติดเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะในช่วงของเอาให้ชัดนี่แหละนะครับช่วงสี่ทุ่มครึ่งต่อไปเป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับวันนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะฮะนี่ฮะ นี่นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะครับมาพบกับคุณผู้ชมเพื่อนๆสั้นๆในช่วงค่ำคืนของ Art Talk Live Art Talk Live สุดสัปดาห์นะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ใน Art Talk Live รวมถึงช่วงกลางวันที่ผมออกพื้นที่ไปทำข่าวด้วยนะครับจะเป็นจุดไหนพรุ่งนี้ต้องตามกันต่อเรื่องการต่ออายุพรกฉุกเฉินต่างๆด้วยรวมถึงเคอร์ฟิวและการคลายล็อกชั่งน้ำหนักจุดไหนอย่างดีรวมถึงเรื่องของคิมจองอึนด้วยลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ